สามารถไปใช้ในการร่างอีเมลค่ะ ส่งทั้งลูกค้าแล้วก็หัวหน้านะคะ เพื่อนร่วมงานที่เป็นต่างชาติได้ในส่วนของเอ่อคำศัพท์เพิ่มเติม ทริคเพิ่มเติมอะค่ะว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ยากบางทีเราอาจจะไม่ได้เข้าใจ แต่ว่าในคลาสเนี้ยทำให้เราอะเข้าใจมากขึ้นค่ะ
ส่วนใหญ่ใช้ในการทำงานน่ะค่ะจะเป็นการที่เอ่อกล้าเข้าไปคุยกับอ่าทางทีมที่เป็นต่างประเทศมากขึ้น การเรียนในห้องก็ค่อนข้างสนุกสนานค่ะ มีการทั้งเรียนแล้วก็เล่นเกมไปด้วย part ที่ชอบเป็นพิเศษอ่าจะเป็น part ที่เล่นเกมแล้วก็มีการพูดคุยค่ะ ทำให้ฝึกการสื่อสารได้มากขึ้น ถ้าหากใครยังไม่กล้าก็คือต้องก้าวข้ามความกลัวของตัวเองนะคะ แล้วก็อ่ามาเรียนตรงเนี้ยเราจะค่อยๆฝึกแล้วก็ได้ใช้งานจริง หลังจากนี้อะค่ะเราอาจจะฝึกด้วยตัวเองเพิ่มเติมได้
I enjoy this class so much, and as you know, English is very important uh, this day. Uh, don't be afraid to step out from your comfort zone, and I think the language is a good choice for you to join, to learn more, and the teacher is very nice. Thank you.
Hi, I'm Teacher Sam from The Language Thailand. Um, it was a pleasure to get to teach this group of uh, learners from Xendit, Thailand. They are very attentive, they are punctual, they also have great teamwork. They're not shy to communicate with the teacher. I can see great progress. Um, there's no denying how important English is to uh, the business world. So I would like to um, cajole, encourage you all to come and learn with us at The Language Thailand. I hope to see you there. Bye-bye.